ฮัลโหลนะคะ พร้อมค่ะ ดูสภาพก่อนเดินทางนะคะ และหลังจากเดินทางขากลับเรากลับมาดูสภาพกันอีกทีหนึ่ง คุณแอนแอน
หน้าตาดีไม่พอนะคะ อารมณ์ยังเป็นต่อด้วย
น้องแอนแอนนี่น้องอะไรคะ
ไม่
ฮะ
น่ารักแอน
โฟโอโฟโฟ
น้องสี่
โอ้ยตาย
โฟโฟเขาชื่อโฟอันนี้เขาชื่อมด
น้องสี
เราเรีย่กแอนแอนไปแล้ว อันนี้เขาเรียกสี่สี่
ไม่
น้องสี่เหรอ
โฟมูด
โฟ
โฟ
โฟโมส
โฟ
โฟ
อ๋อโฟกับ
มูดไง
โมด
มดมันเหมือนบังเอิญไหมมัน
เออ
อ่าโฟโมด
โกหกเราหรือเปล่า
โฟมูด
ครับจำจำชื่อไกด์ง่ายๆก็ได้ครับโปรโมทครับ
โอ้โฟโมด
สองคนเนี่ยครับไกด์ครับ
สองคนหน้าตาดีเนาะ
ฉันจะเรียกเธอแอนแอนอยู่
ครับ
คือบรรยากาศลงแพกันนะคะ แล้วก็มารถคันนี้พวกเขา โอเค แม่พิมพ์โอเคนะคะ เนี่ยนะคะ เรากำลังจะลงเรือกัน ลงแพลงแพไม่ใช่ลงเรือลงแพลงแพกัน ของเรา
ถามสิมดมดมด แล้วชูชีพนี้
ครับ
คนเยอะไหมคะอุ้งผาง
เยอะครับเยอะครับ
เยอะนะคะยินดีค่ะรับนักท่องเที่ยวอุ้งผางหน่อยค่ะอยากให้มาเที่ยวอุ้งผางไหมคะ
ครับ ครับอยากครับ
อยากให้มาเที่ยวอุ้ง
ถ้ามีโอกาสนี่เชิญเลยครับ
ชาวอุ้งผางเป็นไงคะ
มา อากาศก็เย็นสบายดีครับช่วงนี้นะ
อ๋อยินดีต้อนรับนะคะ
ครับผม
ยินดีต้อนรับนะคะชาวอุ้งผางยินดีต้อนรับค่ะอย่าลืมมาเที่ยวอุ้งผางนะคะกระจายรายได้ให้ชุมชนอุ้งผางค่ะสวัสดีขอบคุณค่ะ
ครับอืม ครับผมครับช่วยช่วยกันหน่อยครับ
อุ๊ย
อันนี้แม่น้ำอะไรลูก
สวัสดีค่ะแพลำนั้น แอนแอนคนขับแพชื่ออะไรคะ
ชื่อมด
คันนั้นก็มดเหรอ
กำลังพายเรือแข่งกันนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นที่พักแหละหมด เป็นรีสอร์ทเหมือนกัน
อันนี้ที่พักเหรอคะ เรือนแก้วคาเฟ่อ๋อตรงนี้ก็มีที่พักนะคะ เรือนแก้วคาเฟ่ค่ะ
ไม่ม
ฮัลโหลมุมนี้สวยนะคะ
ี
ป่าไม้กำลังสวยเลย
จอดถ่ายรูปค่ะ
อ๋อตรงนี้นะคะหน้าผาสวยมาก
น้ำตลอดปีไหม
มีน้ำเชี่ยวนะคะถ้าถึงหน้าผาแล้วน้ำจะเชี่ยวนะคะ
น้ำเยอะตลอดปีไม่รู้ช่วงแล้งก็
ระวังจ้า
ก้มหน่อยก้ม
มูบ
ดูน้ำตกนะคะต้องหมูบดูน้ำต
อีแจงมึงตดหรือเปล่าแจง
ก <laughs> หมู ป
ระวังตาใครห้อยอยู่กิ่งไม้กลับไปเอาไม่ได้นะครับ ต้องมารอบหลัง
อ้าว
ค่ะ
อ่าเห็นไหม
เขาเรียกน้ำย้อยนะคะ
มือหนึ่งมือหนึ่งมีมุกเด็ดด้วย
ชะลอชะลอถ่ายรูป
เออ
ตรงนี้มี
ถ้าถ้าตีอีกรอบก็
ค่ะ
ตรงนี้คือน้ำย้อยอะไรลูก
คือไม้พายเหลือซีกเดียวครับ
เออเห็นไหมครับถ้า
น้ำย้อยค่ะน้ำย้อยอุ้ยสวยมาก สวยมาก
แอนแอนอันนี้น้ำย้อยอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรนี่
น้ำตกน้ำย้อยครับหรือว่าน้ำตกมอสครับ
น้ำ น้ำตกมอส
น้ำตกมอสอ๋อมีมอส
เหมือนแพนโดร่าเลย
สุดยอดครับ
น้ำตกมอส
เหมือนแพนโดร่าที่อยู่
อัดอัดอัด
หนังเรื่องอะไรนะอวตารน่ะเออ
อ้าว
สุดยอดครับ
ไปทางนู้นไป
ลำนู้นเย็นเย็น
ไม่ เออเราแต่น้ำตกแบบว่า
ไปรับน้ำมนต์ไปรับน้ำมนต์
ลำนู้นเย็นเย็น
<laughs> ขอบคุณที่เราทำให้เราได้ภาพนั้น
น้องเขาไม่พาลำนี้เข้าไปเพราะเสียงร้องจะดัง
อืม
สวยครับสวยลำนี้สวย
อื ม
สวยมาก
ละอองน้ำมีตรงนี้สวยครับ
อันนี้คือน้ำตกนะคะ อันนี้คือ
อย่าอย่าลืมมอง
อ
น้ำตก
กิ่งไม้นะครับกิ่งไม้
ืม
สวยที่สุดเลย
น้ำตกมอส
ไม่ใช่ดูแต่น้ำตกนะครับดูกิ่งไม้ด้วยครับ
หนูมีหน้าที่อารมณ์เฟซค่ะ สวยมากเลยค่ะ
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
ข้างหน้าก็มีอีกนี่ไง
อืมเป็นน้ำตกหน้าผาลงมาเรื่อยๆนะคะตลอดเส้นทางนะคะก็จะมีธรรมชาติที่แตกต่างกันนะคะแต่สวยงามนะคะสวยงามมาก มีมอสมีเฟิร์นมีไลเคนขึ้นมานะคะ
ถือว่า ถือว่าเราเป็นคนมีบุญแล้วก็โชคดีนะคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่แอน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 
เห็นต่อหวานเอาเลขบัญชีมาเลยลูก
แอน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 หันหน้ามาขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เที่ยวอุ้งผางนะคะ
ขอบคุณนะคะ
มึงต้องมึงต้องแยกซีนให้น้องหันมาแล้วน้องดูทาง
<laughs> แอนบอกว่ายินดีต้อนรับสู่อุ้งผาง
สวยมากเลย
สวยม
อยู่เมืองนอก
ไม่ปกติถ้า
าก
เหมือนอยู่เมืองนอกเลยเนาะ
ปกติมัน มันก็จะมีน้ำน้ำหยดลงมามันก็จะไอ้นี่ไงนี่ไง
อวตาร แพนโดล่าไงนี่ไง
ข้างหน้าจะเป็นน้ำตกทีลอจอนะครับ
อ๋ออันนี้เลยน้ำตกสายลุงอ่ะ
ทีลอจอครับน้ำตกสายฝนครับ
อันนี้ที่เราจ
อ๋อนี่สายฝ
น้ำตกสาย
น
อ
ฝน
ตรงนี้สวยครับหน้าผาข้างบนสวยมาก
โอ้ถ้าเผื่อถ้าเผื่อเครื่องช่วงช่วงที่มันน้ำเยอะกว่านี้นะคะตรงนี้คงลงมาเป็นสายหมดเลยนะคะ
สวยมากก็สวยที่ไหนคะก็
ไม่
อ่า
ใช่ไหม
ครับก็จะก็จะลงประมาณนี้นะครับ
น้ำตกสายฝน อ๋อ
อ๋อ
แต่ถ้าหน้าแล้งก็จะเป็นน้ำตกทีละหยดครับ
มัน
อ๋อ
ตกทีละหยด
จ้า
จ้าอยากอยาก
ตกทีละหยด
โอ้โห
แสดงว่าแอนแอน
วลีเด็ดอีกแล้วครับ
อ๋อ
จะไปต่อที่มุกดาหารใช่ไหม
อืม
มีวลีเด็ดจากน้องมด
อันนี้คือประมาณนี้แล้วใช่ไหมแอนแอน
อู้สะออนแท้นี่เนาะ
โอ้โหสวยมาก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 
น้ำตกสายฝน
อยากเอาไปให้คุณครูเขาจัดสวนถาดจังเลย
อ๋อข้างหน้า
สวย ไหนใครเห็นสายลุง
อันนี้ทีโอ้ดูนี่นะ
ที่รอจอ
ทีมนี้รับน้ำมนต์ที่เราจอ
ที่นี้รับน้ำมนต์เราไม่ได้รับน้ำมนต์นะ
ที่เราจอรับน้ำมนต์ค่ะ
เก็บทุกเม็ดจริงๆเนาะเรือลำนู้น
รับน้ำมนต์อีกแล้ว ดูนะคะ มอสสวยมาก มอสสวยมาก มอสสวยมาก
สวนน่ะ อยาก
มอสสวยมาก
เราก็ถ่ายรูปไปให้คุณครูเขาจัดสวนผักสไตล์นี้
มอสสวยมาก อ้าว ลำนั้น adventure เข้าไปในซอกหิน อ้า
อ๋อ นี่ไงใส่ลุงมาแล้ว
ว อ้าว น้ำตกสายลุงสวย
ตรงไหนยังไม่เห็นเลย
มองตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมสายลุงนั่นไง
นั่นไงคะนั่นไงคะ
เห็นไหมสีลุงอ่ะมี
ระวังระวัง
แดงล่างนะคะ
มุมมาเห็นไหม
ระวังเรือบัมนะครับ
นั่นไงสีลุง
เรือบัม
สีลุง สวยไหมสวยไหม
น้ำตกสายรุ้งนะคะ
นั่นไงสีลุงสวยมาก
ก็
น้องจะหาที่เบรกใช่ไหม
อ่า อ่ารองรับแรงกระแทกนะครับ
ว้าว
เอาตอเลยเหรอมด
แบบนี้ส่วนร่วม
มดเอาตอเลยเหรอ
เป่าลมเข้า
พักเรืออ๋อ
พักแล้วทำไง
พักแล้วก็เติมลม
ก็สูบลมใส่ใช่ไหม
เป่าเหรอ ช่วยกันเป่าเหรอ
อุ้ยทำไมเปียกอ๋อฝนตก
<laughs>
โอ้ขอสะอ่อนเจ้าเดี๋ยวธรรมชาติ ต้องมาเที่ยวเองนะอย่าถามว่าสวยไหม
เส้นนี้ก็จะมีน้ำตกไปเรื่อยๆนะคะ
เออ
นะคะ ดูนะคะ
กลัวแม่ไม่เสียวไง
เออกลัวไม่ได้เอฟเฟกต์นี้นะคะ น้องบอกว่าไม่ได้ทำแบบนี้ทุกคณะนะคะ คณะห้ามความตื่นเต้นให้แม่ใช่ไหมลูก
น้องกำลังปลอบใจแม่อยู่
<laughs>
น้องกำลัง
เหมือนตายเหมือนนี่นี่แหละ
อืม
มันก็จะอันตรายใช่ไหมกลัวมันจะถึง
มันยาวไงเส้นทาง
กิ้งไปทีละ
จำจำได้ไหมจำไหวไหม
จำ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 เออจำไว้จำไว้เออ
แล้ว
เดี๋ยวพี่ปล่อยปล่อยเชือกก่อนครับ
อืม
อ๋อนี่ไง
อ๋อเนี่ยไงเขาสูบเรือ
เออ
อ๋อ
ว้าว โอ้เต็ม นี่นี่เบาได้เบาเบาได้เบา
กลัวเพื่อนไม่ตื่นเต้น เอฟเฟกต์ไว้ก่อน
ไม่
<laughs> ดูนะ <laughs> ว้าว
หูอื้อเลย
ช่วยเพื่อนอีก กลัวเพื่อนไม่ตื่นเต้น เออ
หูหูอื้อหมดเลย
ไม่พอดี
ไปใช่ไหม
ปล่อยแรก
เดี๋ยวไปเพิ่มเสียงอีกนะคะ
เออ ไม่จะถอยหลังนะ
โอ้โห
หายเข้ากูแหละโพ
ไปเข้า
เออไปเข้าไปเข้าปูแหล่ปูแหล่
ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไหลไปนี่
อ
เออพอเรื
นี่นี่ได้อยู่ได้
ืม
อข้างหน้ามันจอดเต็มแล้วไงมันมีที่แทรก
ได้อยู่ได้
อ
เข้า
อยู่ได้อยู่ได้
ื
นี่ไง นี่ไงเขากำลังจะเข้า
ม เอออ้า
เออ
วค่ะอันนี้ boat bump นะคะ boat bump ไม่ใช่ car bump นะคะ
ลำนั้นจะออก ไหลไปอีกไหลไปอีก
กิจกรรมนี้กิจกรรม boat bump นะคะ
แดงจะออก
ตื่นเต้นดีไหมคะโบ๊ทบัมเนี่ย
อืม boat bump นะคะ boat bump
เรือลำนั้นกำลังจะออกไงจอด
boat bump boat bump
เออ
อ๋อมันฝีมือเถอะเด้อเนี่ยมันสิได้ออกเลยมันสิได้ขาม
เออ
เอาหมดตันเอาไหมหมดเอา
โอ้
อ๋อ
ไม่อยู่ได้ไม่อยู่
เอ
ไม่เป็นไร
ปล่อย
อ
ไม่เป็นไร
ได้เนี่ยปล่อยหมดแล้วเนี่ย
นั่นไงนั่นไงตรงนู้นน่ะว่างแล้วน่ะ
ไม่เป็นไร
เออ
ไม่เป็นไร ยาวแล้วยาวเหยียด
นู่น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 ว่างแล้วน่ะว่างแล้วน่ะ
ไม่เรือมันไปไม่ได้ไงมันพา
มันขวางอยู่มันขวางอยู่
น้ำไหลเยอะ
ไอจะออกก็จะ
เออ
โอ้ตรงนี้จังหวะบดบัมนะคะบดบัมนะคะ
ออกไง
ต้องใช้ฝีมือมากเลยนะ
ต้องใช้ฝีมือนะคะถึงจะเข้าได้นะคะ เรือก็จะไหลตลอดเลยโอ้ย
จอดมาได้แล้ว
จอดมาได้ละโอ้ไม่เป็นไรเราบดบัมอยู่นี่แหละเออ
ไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้ของไอ้องค์อันนี้
เออไออองจะให้เราเข้าไหมน่ะ
นี่ไง
มามามาเราจะเข้าตรงนี้แหละ
ไม่ ที่พักไง
โอ
นี่ตรงนี้ว่างเลย
้
ดึงกันดึงกัน
โอ้
ไอ้อ๋องดึงกัน
โอ้
กลับมาชนอ๋อ ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
เราเอาคืนเรา
ไอ้ระวังตอนนู้น
นี่ไง
เอาตรงนี้ได้ไหม เอาตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหม
โอ้กิ่งไม้เราลอดเข้าไม่ได้
เอา เกาะได้ไหม
โอ้
หลุดอีกแล้ว มดมดไปทำอะไรมามดหมดแรง
ไม่อยู่
เออแกทำอะไรกันเมื่อคืน
เฮ้ยนี่นี่
นี่ไงตรง
มือมัน
เอ
นี้เข้าได้นี่เข้าได้ไหม
นี่นี่
ลื่น
นี่เข้าได้ไหมนี่
มือลื่นมือ
อ
เดี๋ยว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 
ลื่นมีตอไม้ไง
ต่อไม้ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีไม้ไผ่ไง
ไม้มีไม้ไผ่
เอาโป้มา ยิงยิง
จำแล้วเออ
จำแล้วจำแล้วจำแล้ว
โปบอกจำแล้วจำแล้วจำแล้ว
จำแล้วไม่เข้าตรงนี้ไม่มีที่เข้าแล้ว
เออถ้าเรือตัวนี้ก็หลุดโค้งเลย
เออ
เอา
โอเ
เอ้
หักแล้วหัก
ค
ยโอ้
เข้าไหมไม่เข้าก็ได้มั้ง
เฮ้ย
เฮ้ยเข้า
เทียบเทียบนู่นเทียบนู่นเทียบนู่นนู่นนู่นเสื้อดำเสื้อดำเสื้อดำ
โอ้ก่อเชือกก่อเชือกก่อเชือก
ต้องปั๊มลม
เสื้อดำเสื้อดำ
อืม
เสื้อดำเสื้อเหลือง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 
เออดึงหน่อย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 โค้งสุดท้ายแล้วคันสุดท้ายแล้ว โอ้
เออ
เรามัวแต่เล่นบดบัมอยู่นะคะจนเป็นลำสุดท้ายในการจอด
หมดไม่ค่อยเยอะเลยมดมดบอกว่าหมดไม่ค่อยเยอะที่รอบนี้
หมดบอกหมดแรงเลย
เออ
โอ้เหนื่อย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 น้องแอนแอนเหนื่อยเลยนะคะ
ลงขึ้นทางไหนทีนี้เรา
ปีนขึ้นแถวนี้แหละ
วันนี้เรือเยอะ
ใช่
อืม
แค่
วันหยุดยาว
แค่ซ้อมนะครับแค่ซ้อม
เออ
พรุ่งนี้คนก็จะเยอะ
อืมบดบัมบดบัมแล้วทุกคนก็ขึ้นมานะคะ
ก็เมื่อไหร่
มา ช็อป เซเว่นกลางป่า จุด สกัดบ่อน้ำร้อนนะคะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางค่ะเนี่ย บ่อน้ำร้อนค่ะ จุดจำหน่ายสินค้าบ่อน้ำร้อน คนเยอะนะคะวันนี้คนเยอะ ขายของดี คนเยอะมาก จุดค้าขาย น้ำขิงร้อน
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวค่ะ
น้ำดื่ม
หนึ่งฝากค่ะค่ารอนาน
เออมีค่ารอนานด้วยนะคะแม่ค้าน่ารักมาก
อ่าค่าเสียเวลา
อะไรจ้าข้าวโพดร้อนๆอยู่ค่ะ
แม่ค้าน่ารักมาก
เดี๋ยวผมรอเขาครับให้เขาเสร็จก่อน
นะคะ มีหลายอย่างนะคะ ปิ้งย่าง ปิ้งย่างหม่าล่า ปิ้งย่างไส้กรอกกล้วยปิ้ง มัน
สี่
ปิ้ง
สี่ลูกยี่สิบครับ
น่ารักห้องน้ำจะไปห้องน้ำเดินตามท่อ เดินตามท่อพอไปถึงแล้วไม่มีใครก็จัดการตัวเองได้
ใช่ค่ะหลังหลังกอไผ่ได้ไหม
<laughs> เราจะไปห้องน้ำกันนะคะเซเว่นกลางป่าวันนี้จัดได้ว่าคนเยอะเลยนะคะ คนเยอะเลยในปีหกหกนะคะ เพิ่งเปิดทริปเมื่อกันยานะคะ แล้ววันนี้เป็นวันช่วงหยุดยาว สามวันนะคะ ก็เลยทำให้ผู้คนเยอะหน่อย นะคะ เยอะเลยแหละ เยอะเลยเข้าคิวทุกอย่าง เราจะลงไปที่บ่อน้ำร้อนนะคะ ออนเซ็นฟุกเวนะคะ กำลังก็ลงไปแช่น้ำอุ่นๆนะคะนะคะ คือทุกคนลงมาอุ่นๆนะคะ พอได้อุ่นเท้านะคะ ไม่ใช่จุดน้ำ อ๋อตรงนั้นควันขึ้นอยู่นะคะ อุ่นๆนะคะ อุ่นๆนะคะ อุ่นๆ เป็นบ่อ เป็นบ่อเล็กๆนะคะ นี่ นี่นะคะ ธรรมชาติอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ จุดเช็คอินบ่อน้ำร้อนนะคะ บ๊ายบายเซเว่น โอ้ย โอ้ย ดูความเชี่ยวของน้ำนะคะ
อ๋อตรงนี้จะเป็นแก่งใช่ไหมถ้าน้ำน้อยกว่านี้ อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมโอเค
ใช้แรงเยอะเลย
อืม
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 เออ
อ่าจับกูทำหน่อย
อืม
ข้างหน้าอะไรอ่าดูหน่อยข้างหน้าใจหน่อย ไม่สวยสวย
สังเกตพวกพวกแม่แม่จะเริ่มนั่งนิ่งๆครับมันอย่างเงี้ย
เย้
ว้าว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 
อ่า
ว้าว
ว้าว
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เยอะเกิน
ผมพยายามทามาที่
อ๋อ
หน้าเรืออย่าเหินนะ
อืม
จะให้จะมีแบบว่า
ให้มีบรรยากาศว้าว
ใช่
เออให้มีอาการว่าว้าวๆบ้าง
อืม
อืม อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้มินิน้ำตก
เออ
น้ำตกใบ น้ำตกมินิ
น้ำตกส้มจากมันตกออกมาตกจากส้มจาก
อื
หากินง่ายๆนะคะตั้งชื่อน้ำตกส้มจาก
ม
ครับที่นี่จ้าเมื่อกี้
อ๋อ
มอลูน้ำตกมอลูน้ำตกรูรูออกมาจากมอลู
มองไปว่าที่สูงนะจ๊ะ
มอลูลูลงมา
เออ เป็นลูกออกจากที่สูง
อืม
<laughs> ไม่กูกูตั้ง
แล้ว ถึงแล้วค่ะถึงจุดจอดเรือแล้ว
เราก็เดินป่า
เย้
โอ้ ไม่ โอ้
โบทบัมโบทบัม
เออ
ของนั่นเศร้า
ขึ้นรถหน่อย เดินใช่ไหม
ครับ
เดินไปขึ้นรถ
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดินไปรอผมที่รถก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวที่น้ำตกครับ
โอเคครับ
โอเค
ครับ